โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cat Mario เกมที่พิวดี้แม่งอาละวาดนะเราก็เลยจะลองเล่นบ้างดูซิว่าจะอาละวาดบ้างไหม เอาล่ะ ลองไปเล่นเลย ไปกันดีกว่า เล่นไงวะ ฮ่าฮ่า อ๋ออ๋ออ๋อ จำได้ว่าท่อมันจะมีอ้อ ตัวพุ่งออกมา บ้าที่สุด เราใส่อ้อย ไอตัวพวกนี้เราไม่ต้องสนใจมันก็ได้บังคับยากมากเลยนะจริงๆเนี่ย โอ้ อ่ะ Fuck โอเค I'm going to Narnia ไม่ใช่ อ่ะฉันลืมไปว่าจะมีแมวน้ำพุ่งขึ้นมาทำไมมันต้องพุ่งขึ้นมาจากท่อศูนย์ตัวแล้วเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย เออ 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 ฮ่าฮ่า You can do shit, you can do shit because I'm not a fucking shit. Okay. มึงไปก่อนแล้วกัน เหตุ เชิญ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 ไปนาเนียเลยไปเชลเชลเชล โอ้ ทอก fuck อ้าว-1ไม่ตายเหรอเล่นได้เรื่อยๆเหรอโอ้โหเจ๋งว่ะ บังคับยากนะเนี่ย มันลื่นอะ ทำไงดี ไม่รีบขึ้นไปต้องรอไอ้ตัวพวกนี้แม่งโล่งมาก่อนนะถ้าวิ่งไปล่ะอ๋อก็พอได้อันนี้อ๋อวิ่งเร็วไป แฟดจำไว้เลยนะ อ๋อ จะผ่านไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องออกไปข้างนอกแล้วนะคะเนี่ย ข้าวเพิ่มไม่กินเลยโอ้หิวจัง อ่ะ บ๊ายบาย วิ่ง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 โอเคอ่ะ ท่อง ฮ่าฮ่า นี่ที่พิวดี้มันเล่นใช่ไหมโอ้อ้าว โอ้โหอ้า เพลงมันคนละเพลงอ่ะ อีกเพลงมันเป็นซีชิต้าชิต้าแมน ถ้าจะลื่นขนาดนี้นะ ลื่นจัง โอ้ ลื่นลื่น โอ้ลื่นโอเคมีน้ำมีน้ำอ๋ออ๋อ ปะอ๋อ I'm doomed ลาก่อน ฉันรักทำไมฉันไม่ล่วงลงไปตายแล้ว จริงถ้ากระโดดเร็วๆก็กระโดดไปได้นะเนี่ย เออเนี่ย อ๋อ ตรงนู้นมีหนาม ไป โอเค ปึก โอ้ขึ้นมาข้างบน โอ้โห ติดศอกวิกฤต เมฆจำได้ เดี๋ยวจะมีอะไรอ้าไม่ทัน แมวบ้าจำไปเลย ฉันเดินเอาดีกว่า เออ ค่อนข้างเป็นคนเล่นเกมแพลตฟอร์มไม่เก่งนะ ก็ยังจะมาเล่น ลองของไงว่างั้น อ้ออ้ออ้อเมฆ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  ไงดีขั้น โอเคมากันละ Don't try you fucking kill me you damn เอ๊ะ Explain me fuck you off you โอ้ย เราสัญญาว่าจะไม่พูดคำหยาบตอนเล่นเกมเดี๋ยวเราปล่อยหมามาหลายตัวแล้ว ก็คือ อ่ะ ลงมากันละ นี่แหละ หนึ่ง สอง สามเลเซอร์ ฮ่าฮ่า ไม่ทันกันหรอกเซตฮ่าฮ่า วันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันละเพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบาย